ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปชมพื้นที่อีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ต้องการจะขายนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลสารามดวนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นเขตติดต่อ ระหว่างสระแก้วกับกบินนะครับ อันนี้เป็นถนนสุวรรณศร33นะครับ ถนน4เลนนะครับ ตัดใหม่นะครับ ถนนเส้นนี้ มาตั้งแต่สี่แยกกบินบุรีไปที่สระแก้วอรัญนะครับ เป็นถนน4เลนนะครับ ที่ดินนะครับเราจะเข้าจากถนนเส้นนี้เข้าไปนะครับ เพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้น นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นถนน4เลนนะครับ เราจะเข้าไปตามถนนลูกรังนะครับ เข้าไป เพียงแค่ 400 เมตรนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ เข้าไปนะครับ 400 เมตรนะครับ เดี๋ยวบัตร ขึ้นรถแล้วพาไปชมนะครับ นี่นะครับเราจะวิ่งเข้าไปจาก ถนน 33 นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นใหม่นะครับ เข้าไปเพียงแค่ 400 เมตรนะครับ นี่นะครับเข้าไปเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมนะครับ นี่นะครับเราวิ่งเข้ามานะครับ จากถนนสุวรรณศรเมื่อกี้นะครับ วิ่งเข้ามาตามทางสาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับ เข้ามาประมาณ 400 เมตร นะครับ แล้วก็มาถึงแปลงนะครับ ที่ต้องการจะขายก็คือแปลงนี้เลยนะครับ เป็นสวนยูคา นะครับ เนื้อที่ 22 ไร่ 2 งานนะครับ 22 ไร่ 2 งานนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้เลย นี่นะครับ หน้าเนี่ยนะครับ หน้ากว้างตามถนนเนี่ยนะครับ ไปเป็น100 เมตรเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยคือถนนเส้นนี้นะครับ ไปเป็นร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับ หน้ากว้างเป็นร้อยเลย นะครับ เราลงจากถนนสุวรรณศรนะครับ ที่มองเห็นสายไฟนะครับ เลี้ยวเข้ามาตามทางที่เรามาเมื่อกี้ครับ เข้ามา ประมาณ 400 เมตรนะครับ แล้วก็มาถึงแปลงนะครับ ถึงแปลง แล้วก็ ยาวตามถนนไป เดี๋ยวบัตรจะไปจอดรถอยู่ช่วงนู้นนะครับ เราจะให้ชม ฝั่งนู้นนะครับ ขออนุญาตขึ้นรถนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝนตกนะครับ แปลงนี้นะครับ ด้านหน้าที่มองเห็นตรงนั้นนะครับ จะเป็น ถนนสุวรรณศรเส้นเดิมนะครับ เป็นถนนสุวรรณศรเส้นเดิมนะครับ ตรงนั้น นะครับ นั่นนะครับ ตรงนั้นนะครับ จะเป็นทางขนาบสองฝั่งนะครับ เป็นทางสุวรรณศรเก่ากับสุวรรณศรใหม่นะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนั้น หัวมุมแปลงก็จะมาสุดตรงนี้นะครับ สุดหัวมุมสวนตรงนี้แล้วก็ นี่เลยนะครับ แปลงนี้เลย นะครับ เป็นที่เนินโคกสวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าฝนตกนะครับ ไม่ได้พาเดินชมนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้เลย นะครับ หน้ากว้างตามถนนสาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับ ประมาณ 200 เมตรเลยทีเดียว นะครับ ไอหัวมุมตรงนี้นะครับจะลงจากถนนสุวรรณศร เส้นเก่านะครับลงมาแค่ประมาณสัก100 เมตรนะครับเนี่ยที่มองเห็นนะครับนะถนนลาดยางนะครับที่มองเห็น นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเส้นใหม่นะครับแล้วก็ลงมาด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็นเส้นเก่านะครับ ฝั่งนี้นะครับลงจากถนนสุวรรณศรเส้นใหม่เข้ามาประมาณ400 เมตรนะครับแต่ฝั่งนี้นะครับ เราจะลงมาจากถนนสุวรรณศรเส้นเดิมนะครับ33เหมือนกันนะครับลงมาประมาณสัก100 เมตรนะครับ นั่นนะครับที่มองเห็นนั่นนะครับที่มองเห็นนั่นเลยนะครับ ที่มองเห็นด้านหน้าตรงนั้นนะครับ สนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับ นี่นะครับพอดีฝน หยุดนิดนึงนะครับก็เลยลงมานะครับ ด้านนู้นนะครับเข้ามาประมาณ400 เมตรนะครับก็จะถึงแปลงนะครับ แล้วก็นู่นเลยนะครับหน้ากว้างตั้งแต่ต้นไม้สูงๆนะครับยาวมาจนถึงอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ200 เมตรได้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ขอบเขตด้านนี้ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับสุดตรงนี้เลย นะครับมาสุดตรงนี้ นี่นะครับมาสุดตรงนี้เลยนะครับขอบเขตเรานะครับ นี่นะครับคือสุดตรงนี้ นะครับ แล้วที่มองเห็นเนี่ยนะครับถนนสุวรรณศรเส้นเดิมนะครับเป็นถนน ลาดยางนะครับลงมาประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรนะครับน่าจะประมาณเต็มที่ก็ประมาณ100 เมตร นะครับลงมาอีกประมาณ100 เมตรก็ถึงแปลงนะครับ นี่นะครับ ถนนเส้นนี้เลย นี่นะครับ ประมาณ100 เมตรนะครับลงมาถึง แปลงเช่นกันนะครับ แปลงนี้ถนนลาดยางขนาบทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับ อยู่ด้านทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกนะครับ นี่นะครับแปลงนี้เลยนะครับ ขายพร้อมต้นยูคาไปเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางเจ้าของนะครับทางคุณพี่เจ้าของเนี่ยนะครับตั้งราคาขายไว้ไร่ละ 300,000 บาทนะครับ22 ไร่2 งาน นะครับ22 ไร่2 งานนะครับตั้งราคาขายไว้ ไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านนู้นก็จะลงจากถนนสุวรรณศรเส้นใหม่นะครับเข้ามา ประมาณ400 เมตรนะครับแต่ด้านหลังนี่ ถนนสุวรรณศรเก่านะครับเข้ามา ประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็ถึงแปลงเลยนะครับ ถนนสุวรรณศรใหม่กับเส้นสุวรรณศรเก่านะครับ นี่นะครับ แปลงนี้นะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถทำเป็นลานจอดรถทำเป็นลานโม้ปูนก็ได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ บัตรจะลงใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ใต้ไลฟ์นี้นะครับ สนใจก็โทร 061-321-5668 นะครับ 061-321-5668 นะครับ ฝนตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ บัตรจะเอาไว้ใต้คลิปใต้ไลฟ์วิดีโอนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะส่งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ